มื้อเช้าวันนี้มีอะไรบ้าง ใส่สตรอเบอรี่ แคนตาลูป เราจะเอาทุกอย่างมาปั่นรวมกันเป็นมื้อเช้าหลังจากออกกำลังกายเสร็จ สตรอเบอรี่ น้ำเต้าหู้แช่เย็นไว้ แล้วก็ลูกมอน ก็ให้มา เครื่องเต้าหู้ รวมๆ5 บาทกล้วยเซเว่นอันละ8 บาท2 ลูก น้ำผึ้ง หรือจะไม่ใส่ก็ได้ โอเคน้ำผลไม้ปั่นเดี๋ยวจะมาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เหมือนออกกำลังกายเสร็จ ลงวิตามินง่ายๆ อาจจะไปด้วยกัน ลูกมอน ลูกมอน จะเรียกชื่อมันเบอร์รี่ เบอร์รี่เอาใส่เข้าไป อันนี้รสชาติหวานเปรี้ยว โอเค ต่อไป กล้วย ใส่เข้าไป จะปั่นอะไรก็ได้แล้วแต่ความชอบ เพราะว่าพวกผลไม้ นี่น้ำผลไม้สดปั่นจะดีที่สุดดีกว่าน้ำผลไม้สำเร็จรูปนะเพราะว่ามันมีเส้นใยด้วย ดูเดี๋ยวแต่คนชอบนะ ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย ใส่เยอะกว่าผลไม้บางชนิดก็หวานไปแล้วโอเคแค่นี้พอ เดี๋ยวพอหวาน สตรอเบอรี่ซื้อมาก็50 บาทนะ ได้4-5 วันเยอะมากนะถูกประหยัดน้ำเต้าหู้5 บาท เบอร์รี่ก็ให้มาเป็นตาลูกก็ให้มามีอะไรก็ใส่เข้าไป น้ำเต้าหู้หนึ่งถุง ถ้ามันมีน้ำนะก็ใส่นมก็ได้แล้วแต่คนชอบถ้าเป็นนมสดก็จะอร่อยกว่านี้ผมชอบน้ำเต้าหู้ โอเค นะ เราก็วิ แล้วก็ปั่น เริ่ม พอไม่ต้องเยอะนะ โอเค เนี่ยสีน้ำก็จะเป็นแบบนี้ออกสี ระหว่างละเอียด แข็งไปนิดก่อน นี่คือมื้อเช้าเดี๋ยวมื้อเช้ามื้อสำคัญที่สุดทำให้เรากินง่ายๆแบบนี้แล้วกัน โอเคใส่เข้าไปเนี่ย มัวๆก่อน เสร็จ เนี่ยเด็กไม่นานเหนียวผมก็กินเลย สีก็จะเป็นประมาณแบบนี้ รสชาติ หวานเปรี้ยวนิด มันนิดหน่อย ก็เป็นความหวานจากธรรมชาติเราไม่ต้องใส่น้ำตาล ผลไม้สี่ชนิด อร่อย กินง่าย คนมีอายุกินได้ เพราะว่า ไม่ต้องเคี้ยว ซดกลืนอย่างเดียว เยี่ยม อยู่บ้านๆทำกินได้ง่ายๆเลย โอ้น้ำเต้าหู้ด้วย ก็ใช้นมสดก็ได้ แต่ชอบ ก็กินหมดแล้วเหลือนี่นะ ไม่เหลือ